สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ KonThaiKhemKheang ครับวันนี้ผมจะ พาท่านผู้ชม มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของมะเขือเทศแปรรูปแม่ฉุยนะครับซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้มีส่วนผลักดันและก็ช่วยเหลือเกษตรกรที่ตำบลดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้เราจะมาสนทนากับคุณประยงค์วงษ์สกุลประธานวิสาหกิจชุมชนตำบลดอนตูมผู้ผลิตและจำหน่ายมะเขือเทศแปรรูป แม่ฉุยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการ KonThaiKhemKheang นะครับ
ครับ
ก่อนหน้าที่ก่อนจะเข้ารายการก็ได้คุยกับคุณประยงค์หลายเรื่องนะครับรู้สึกภูมิใจถ้าท่านผู้ชมเห็นอยู่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนี่นะครับโอ้โห ขายไปทั่วประเทศนะครับมะเขือเทศเหล่านี้เรียนถามคุณประยงค์นิดนึงก่อนก่อนที่จะไปคุยเกี่ยวเกี่ยวกับตัวมะเขือเทศแม่ฉุยเนี่ย เอ่อ คุณประยงค์ได้ทำประกอบทางด้านการเกษตรอะไรมาก่อนครับก่อนที่จะมาจับตัวที่ทำมะเขือเทศเนี่ยฮะ
ครับก็คงต้องกล่าวย้อนไปถึงประวัตินะครับในเรื่องของอาชีพของเราในในพื้นที่ของตำบลดอนตูมนะครับอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับผม อืม ครับ
ก็แต่ถือว่านครปฐมนะครับเป็นพื้นที่ที่มีดินดีน้ำชุ่มนะครับ มีระบบชลประทานมีระบบการคมนาคมที่สะดวกนะครับทำให้เหมาะอย่างยิ่งในการทำอาชีพเกษตร ซึ่งในการทำอาชีพเกษตรนะครับก็มีจุดแข็งพอสมควรนะครับ ในเรื่องของการสืบทอด
ครับ
ในเรื่องของการเพาะปลูกนะครับหลายพืชนะครับ
อืม
แม้กระทั่งทำนา ในพื้นที่ค่อนข้างจะเป็นรายได้หลักทีเดียวนะครับของจังหวัดนครปฐม
ครับ
หลังๆนะครับไปด้านการประกอบอาชีพของเรานะครับก็คงจะหลากหลายขึ้น
ครับ
นะครับทำทั้งปลูกไว้เพื่อกินเอง
อืม
นะครับปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์นะครับในพื้นที่ก็ยังมีปลูกพืชผัก
ครับ ครับ
นะครับ เดิมก็จะยังยังเน้นในตลาดของชุมชนอยู่นะครับซึ่งหลังๆนี้ตลาดก็คงจะต้องพัฒนาให้สู่ตลาดที่ใหญ่ขึ้นมีมาตรฐานขึ้นนะครับแล้วก็ยกระดับให้เป็น ตามแนวทางที่จังหวัดกำหนดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์จังหวัด
ครับ
ทางส่วนงานราชการที่เกี่ยวข้องในการที่จะมาส่งเสริมพัฒนาด้านอาชีพ
เข้ามา เข้ามาช่วยเหลือ
ครับให้เข้ากับยุทธศาสตร์ของจังหวัดนครปฐมเลยครับก็คือจะเป็นจังหวัดที่
ครับ
นำร่องในเรื่องของการปลูกพืชผักปลอดภัยแปลว่าเป็นผู้ผลิตอาหารปลอดภัยสู่
ครับ
ประชาชนทั่วไปผู้บริโภคทั่วไปหรือว่าสู่ครัวโลกกันนะครับ
ครับ ฮะเอาละทีนี้คือคุณประยงปลูกอะไรมาก่อนฮะทางนครปฐมนี่มีหลายอย่างนะเลี้ยงหมู
ใช่ครับเป็น
เลี้ยงหมูก็เยอะ
อืม
ส้มโอก็เยอะข้าวสารหวานลูกสาวอะไรนะลูกสาว
อ่าส้มโอหวานครับ
เพลงสมัยก่อนอ่าส้มโอหวาน
ข้าวสารขาว
ข้าวสารขาว
ลูกสาวงามครับ
ลูกลูกสาวสวยอ่าครับ
สนามจันทร์งามล้น
ครับ
พุทธมณฑลคู่ธานีปฐมเจดีย์สูงเสียดฟ้าแล้วก็สง่างามตาด้วยแม่น้ำท่าจีนนะครับเป็นเป็นต่อสร้อยอีกนิดนึง
ฮะ <laughs> ครับ
นะครับซึ่งจะเป็น คำฝันใหม่ล่าสุดของนครปฐมนะครับที่ท่านผู้ว่าท่านท่านมาให้เห็นถึงประเพณีที่เราต้องไปในเชิงอนุรักษ์ด้วยนะครับทางด้านของอาชีพแล้วก็
ครับ ครับ
สภาพแวดล้อมนะครับแม่น้ำท่าจีนเป็นเส้นเลือดหลักของอาชีพเกษตรเราครับ
ครับแล้วคุณประยงปลูกอะไรมาก่อนก่อนที่จะมาตัวนี้ฮะ
ครับเดิมก็ปลูกพืชผักนะครับจนมารวมกลุ่มเบื้องต้นนะครับเป็น
เป็น เป็นอะไรฮะผักอะไรครับผมตอนนั้น
เป็นพริก
พริก
เป็นผักคะน้าถั่วฝักยาวนะครับจนมารวมกลุ่มเป็นกลุ่มผู้ปลูกพืชผัก
ครับ
ปลอดภัยเพื่อส่งออกนะครับเน้นนิดนึงเพราะช่วงนั้นเราทำกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวที่ส่งออกไปญี่ปุ่นนะครับ
แสดง ไอ้ไอ้ที่มันเรียวๆ
ใช่ครับมีห้าเหลี่ยมสีเขียวนะครับแล้วก็จะปลูกทางหน่อไม้ฝรั่งด้วย
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับซึ่งตรงนั้นเราก็มีการ
ทำนานไหมฮะ
รวมกลุ่มกัน
ทำมานานไหมครับตอนนั้น
หลายปีครับทำอยู่เป็นสิบปี
แสดงว่ามันมันมันราคามันตกมันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับถึง
ซึ่ง
ถึงเปลี่ยนมาตอนนั้น
ในลักษณะของ พืชบางตัวนะครับก็คงจะเหมาะสมกับสภาพแต่ละที่กระเจี๊ยบเขียวหน่อไม้ฝรั่งนะครับเขาชอบดินในเรื่องของดินร่วนซุย
ครับ
หรือว่าดินที่ค่อนข้างจะ
อืม
ดอนนิดนึงแต่บางเลนนะครับเป็นที่ลุ่มน้ำ
ครับ
ดินค่อนข้างจะไปทางดินเหนียว
อืม
นะครับพอปลูกต่อเนื่องในระยะยาวในลักษณะของกระเจี๊ยบเขียวหรือหน่อไม้ฝรั่ง ก็จะให้ผลผลิตที่อาจจะคุ้มทุนได้น้อยกว่านะครับแล้วก็ ต้องมองไปยังพืชอื่นเพื่อให้มาเป็นรายได้เสริมคราวนี้ก็เข้ามาที่ใช่ครับผม
ฮะ เพื่อให้อยู่ได้ เดี๋ยวคืออย่างนี้ที่ถามนี่ก่อนคือ เอ่อจริงๆทางบ้านผมเนี่ยผมอยู่ทางเชียงใหม่อะก็มีอาชีพเกษตรเยอะครับ
ครับ
หนึ่งอ่ะปลูกอะไรกระเทียม กระเทียมหัวหอม นะฮะเจ๊งตลอดเลยไม่รู้เป็นไงนะลำไยนะครับ ลำไยนี่ก็ส่งผมเรียนมา <laughs> ก็ยังเอ๊ะก็มันยังมีปัญหาตลอดตั้งแต่ผมโตตั้งแต่เล็กๆจนกระทั่งมาโตทุกวันเนี่ยนะครับก็ยังมีปัญหาตลอดแต่ว่าทำไมผมยังแปลกใจว่าทางนู้นไม่ไม่เปลี่ยนโมเดลแต่ว่าทางของทางคุณประยงกับประธานวิสาหกิจชุมชนดอนตูนถึงถึงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ขึ้นมาฮะ
ก็ตรงนี้เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่
ครับ
คำว่าเกษตรกรมีจุดอ่อนนะครับ
อืม
รักในถิ่นฐานรักในอาชีพนะครับพยายามจะสืบทอดในใน อาชีพเดิมๆพฤติกรรมเดิมๆที่ ได้ถ่ายทอดเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับซึ่งยังยังคิดว่าในการทำแบบเดิมๆเนี่ยแล้วก็สืบทอดอาชีพเกษตรปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยทำแบบเดิมก็อย่างนั้นแหละนะครับจนเราคิดว่าณปัจจุบันนะครับมันมีองค์ประกอบหรือว่ามีปัจจัยหลายปัจจัยที่มากกว่า
ครับ อืม
นะครับในเรื่องของ
ครับ
องค์ความรู้นะครับเราก็ได้
ครับ
คำแนะนำนะครับจากผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้เชี่ยวชาญการในในอาชีพ หลากหลายนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ ตัวเองนะครับว่าเรามีความชำนาญอะไรอยู่ เราควรจะพัฒนาอาชีพตัวเองอย่างไรนะครับ
ฮะ
ตรงตรงนี้เป็นเป็นที่เริ่มต้นเหมือนกันนะครับว่าก่อนเนี้ยอย่างตัวตัวผมเองหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกกลุ่มเนี่ย มีจุดแข็งในเรื่องของด้านการอาชีพปลูกพืชผัก
ครับ
นะครับแต่ปลูกแล้วขายไม่เป็นอ่ะ
อ่าถูก
ถูกต้องไหมครับ
ไม่มีตลาด
ใช่ไม่มีตลาดนะครับแล้วก็ที่คุณตรายบอกตะกี้นะครับว่าเออ
ครับ ครับ
ปลูกแล้วก็ยังยังทำอยู่งั้นแหละแล้ว
ก็ทำอย่างนั้นตลอดนะครับ
ก็มีปัญหาตลอดก็คือพืชทุกตัวนะครับหรือว่าจะเป็นข้าวเป็นผลไม้ เขามีเขามี เป็นฤดูกาล
มันถอยหลังไปเรื่อยๆครับผมก็ไม่รู้มันเป็นยังไง
ปลูกได้บางทีขายไม่ได้ราคา
ครับ
ครับบางทีออกออกผลผลิตออกเยอะ นะครับล้นตลาดบางทีต้องทิ้งเลยก็มีนะครับ
อ่าใช่เอาไปเท เอาไปเทกลางหน้าสสารกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับเรียกกับผมเรียกว่าปลูกตามกระแสหรือว่าปลูกตามความเคยชิน
ครับ อืม
นะครับไม่ได้ปลูกเพราะ เอา ความจริงมาตั้งก็คือณปัจจุบันนะครับอย่างอย่างผมเองก็มีโอกาสนะครับได้รับการส่งเสริม จากกระทรวงพาณิชย์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับ
จากแรกเมื่อกี้ผมบอกว่าผมปลูกก็ชำนาญปลูกมากนะปลูกพืชผักปลูกมะเขือเทศเนี่ยปลูกแล้วแต่ขายไม่ได้อะนะครับต้องทิ้ง
อ่า
ไปปรึกษากับพาณิชย์จังหวัดนะครับย้อนหลังไปสักห้าปี
แต่ท่าน อ่าหกปีนี่เองฮะท่านผู้ชมฮะหกปีนี่เอง
ครับผม ท่านบอกเห็นจุดอ่อนแล้วละนะครับทำเก่งจังเลยปลูกมะเขือเทศเก่งแต่ขายไม่ได้
อืม
จับผมเองกับสมาชิกเข้าไปอบรมเลยให้ขายเป็น เป็นนักการตลาด
เขาสอน อ่าเขาท่านท่านสอนยังไงฮะพาณิชย์จังหวัดสอนยังไงฮะ
ครับก็ให้เราไปรู้จักตลาดก่อนนะครับว่าตลาดของตัวพืชผักเราเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง นะครับ
ขับรถไปดูเลย
ใช่ครับ
สี่มุมเมืองอ่ะ
ใช่ครับก็
ตลาดไทยครับ
ครับผมแล้วฝึกให้เราเป็นนักขายนะครับว่าเรามี ตัวสินค้าหรือว่าตัวมะเขือเทศ เราไปตลาดแล้วเราจะไปนำเสนอไปขายยังไง
ครับ
ตรงนั้นข้อนี้ฝึกให้เราครับเป็นนักขายด้วย
อ่าไหนลองฝึกผมอ่าไม่ได้ลองฝึกครับลองทำให้ผมอยากทานขึ้นมาสิครับ
ครับมา
อ่า
รู้จักมะเขือเทศราชินีไหมครับคุณไตร
ผมเหรอครับ ผมทานมาเรื่อยๆครับแต่ผมไม่รู้จักว่ามันคืออะไรฮะ
ครับวันนี้จะรู้จักมากขึ้นครับสำหรับ
อ่าโอเคครับ
ลูกมะเขือเทศราชินีสีที่แตกต่างกับมะเขือเทศพันธุ์อื่นก็คือสีแดงเข้ม
ครับ
นะครับลักษณะของเนื้อก็คือแข็งนะครับข้างในกรอบเนื้อเยอะน้ำน้อย นะครับในเรื่องของรสชาติไม่ต้องห่วง
อืม
หวานกรอบอร่อย แค่นั้นยังไม่พอนะครับตรงเรื่องของรูปสวยเนี่ยเป็นภายนอกแต่สวยข้างในเยอะกว่านั้นนะครับคือสวยอร่อยด้วยแล้วก็มีคุณภาพมีประโยชน์สูงด้วย
อ่าเดี๋ยวผมลองเคี้ยวดู
ครับ
อืมก็ไม่ค่อยต่างกับที่ผมเคยทานเลย
ในส่วนของ
อ่านี่โทษโทษโทษ
ความรู้สึก
ตัวเขาเรียกว่าต้อง เขาเขาแบบยังไงนะคุณจะต้องเจอเคยคุณบรรยงก็เคยลองขอเจออย่างนี้มาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าโอเค
ในส่วนของความรู้สึกในการทานมะเขือเทศ แรกๆเลยครับค่อนข้างจะยากมากอย่างอย่างคุณตาบอกเออ เหมือนเหมือนกับมะเขือเทศทั่วไปนะครับแต่พยายามสร้างความรู้สึกว่า
อืม
ในความแตกต่างในการทานมะเขือเทศคือหนึ่ง เรา ลึกๆเข้าไปข้างในเลยครับคือประโยชน์ด้านในออกมามะเขือเทศประโยชน์เยอะมากครับด้านค่าบริการมีทั้งคุณค่าทั้งอาหารและยา
อืม
หนึ่งผลเชื่อไหมด้านแต่ค่าวิเคราะห์ในเรื่องของสารอาหารโดยเฉพาะวิตามินซี
อืม
เบต้าแคโรทีน
โอ้โห
อยู่ลำดับต้นๆของผักผลไม้เลยครับอย่างเบต้าแคโรทีนเนี่ยแพ้มะเขือใจมะเขือเทศเราแพ้แค่มะม่วงน้ำดอกไม้สุกแค่นั้น
อืม
นะครับวิตามินสูงมากวิตามินซีถ้าเทียบกับส้มโอซึ่งเป็นผลไม้ ดังของนครปฐมเลยนะครับส้มโอ ทองดีเนี่ยลูกใหญ่ๆ
ครับ
ทานเลยครับทั้งลูกเลย ทานมะเขือเทศเราแค่สองลูกได้วิตามินซีเท่ากับมะเขือเทศไปมะเขือส้มโอลูกใหญ่ๆหนึ่งผลเลย นะครับลองเทียบแล้วกันครับลูกแค่นี้ สองลูก วิตามินซีสูงเท่ากับส้มโอผลใหญ่หนึ่งผลเลย
ผมอยากจะสั่งสักสามตันคุณได้เลยเปล่าทันทีฮะ
อ๋อ ตอนนี้พร้อมเลยครับ <laughs> พร้อมเลย
โอ้โห โอเคเอากลับมาผมเชื่อแล้วครับว่า
ครับ
คุณประยงซึ่งท่านเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนตำบลนอนตูมอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมขายของเก่งเชื่อแล้วอ่ะทีนี้มันหลังจากที่ไปเรียนนะฮะที่พาณิชย์ขึ้นมามันจะต้องเปลี่ยนละ จะต้องเปลี่ยนทั้งองค์คาพยพ ต้องมา อะไรโน้มน้าวพรรคพวกสมาชิกเท่าไหร่ครับ
แต่สมาชิกของเราต้องเริ่มก่อตั้งนะครับจาก
กี่ครัวเรือนครับผม
รุ่นแรกๆที่ยังปลูกได้ขายไม่เป็นเนี่ยอยู่แค่สามสิบกว่าราย
สามสิบสามสิบกว่าราย
ครับสามสิบห้ารายครับ
สามสิบห้าราย
ณปัจจุบันช่วงเวลาสี่ปีกว่าๆเข้าห้าปีเนี่ย ตอนนี้สองร้อยห้าสิบราย
ครับ
นะครับซึ่งกำลังการผลิต จากเดิมของเรานะครับเราเราก็มีแผนในการผลิตแค่ตลาดวันต่อวันนี่คือประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลต่อวันแต่ณปัจจุบันนะครับกำลังผลิตของกลุ่มเรา
โอ้โห ฮะ
นะครับซึ่งสามารถผลิตรองรับตลาดได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สามพัน กิโลกรัมต่อวัน
โอ้โห
ณปัจจุบัน
ครับทีนี้ก็คือหลังจากพอนี้ก็เริ่มปลูกกันเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ปลูกเลย เงินทุนที่มาตอนแรกๆฮะอ่ะเดี๋ยว โลเท่าไหร่นี่
แต่ณปัจจุบันนะครับจำหน่ายตามท้องตลาดนะครับลองทายนิดนึงนะครับ
ท่านผู้ชมฮะทายสิครับเท่าไหร่
ตอนนี้คือยังยังไม่ต่ำกว่าสี่สิบบาท
เนี่ยนะฮะ
ครับผม
อือหือ
เอ่อเราแบ่งตลาดเป็นสองลักษณะตลาดนะครับคือตลาดท้องถิ่นหรือว่าตลาดชุมชนอะไรเนี่ย ก็จะจำหน่ายราคาพื้นบ้านนะครับอยู่ตรงประมาณสามสิบหรือสี่สิบบาท
โอ้โห
แต่ตลาดที่ยกระดับขึ้นมาเป็นตลาดสินค้ามาตรฐานก็คือตลาดห้างสินค้าหรือว่าตลาดเพื่อการส่งออกเนี่ยตอนนี้จะอยู่ตรงประมาณหกสิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัม
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
นะครับ
ผมอยากไปเป็นเกษตรกรจังเลยครับ คือวันนี้ไม่มีสตังค์เข้าไปใช้ สมมุติวันนี้ไม่มีตังค์เดินเข้าไปในสวนครับ เด็ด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 หกสิบบาทแล้ว นี่นี่เท่าไหร่ฮะตัวนี้
กล่องนี้จำหน่ายอยู่ตลาดทั่วไป ยี่สิบห้า บาทครับ
อ๋อครับ
น้ำหนัก สองขีดครึ่ง
ครับผมฮะ ใช้แบรนด์แม่ฉุย เอาละทีนี้ก็คือ ทำสักพักก็ได้ตลาดตลาดนี่ขายสดก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คุณประยงไปส่งเอง ขับรถไปส่งเองหรือว่าเข้ามาซื้อ
ก็โดยโดยมากต้องต้องไปส่งเองนะครับ
แล้วมันมี ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อไปรู้จักกับตลาดก่อน
แรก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 ๆมีไหมแบบเขาไม่ไม่รับเลย อยู่ๆคือทุกคนคืออยู่ๆคนจะมาประสบความสำเร็จ ปลูกปุ๊บตอบรับทันทีเลย ช่วงแรกเป็นยังไงครับ
จากช่วงแรกก็คงจะอย่างอย่างที่คุณตายบอกนะครับคงคงไม่ไม่ง่ายนักในการไปนำเสนอให้มีคนรู้จักหรือว่ามีคนมาซื้อ มะเขือเทศเรานะครับต้องไป ด้วยคำว่าคุณภาพด้วยนะครับ คำว่าคุณภาพก็คงจะมาต่อเนื่องกับ การจัดการของกลุ่มเรานะครับว่าเดิมเนี่ย เราเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับไม่ไม่สามารถที่จะ
ครับ
พัฒนาในด้านต่างๆได้อย่างเป็นระบบนะครับ ส่วนให้การอีกแหละครับที่ มองเห็นว่าจุดอ่อนจุดอ่อนของเกษตรกรมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มมีเริ่มมี product เริ่มมีอาชีพละนะครับแต่จะทำอาชีพให้เราในท้องถิ่นของเราเนี่ยให้พัฒนาแล้วก็เดินไปได้อย่างไรอย่างยั่งยืนนะครับเขาก็มองว่าต้องมีวิธีการนะครับวิธีการก็คือต้องรวมกลุ่มอย่างเป็นระบบ
อืม
นะครับก็มีพรบออกของ วิสาหกิจชุมชนนะครับที่เราจดเนี่ยนะครับออกมาบังคับใช้พอดีเลยนะครับเราก็ถือโอกาสนั้นนะครับเข้าไปจด
ครับผม อืม
กลุ่มทะเบียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ครับผม
ซึ่งใช้ตำบลของเราเป็นชื่อชื่อกลุ่มเลยครับตำบลดอนตูมนะครับก็
คล้ายๆกับบริษัทเหรอครับ คล้ายๆกับห้างศูนย์จำกัดนี้หรือเปล่าครับ
คล้ายกับสหกรณ์มากกว่านะครับแต่จะมีกฎหมายรองรับซึ่งเดิมที่รวมกลุ่มกันเป็นการรวมกลุ่มเกษตรแบบ
อ๋อครับผม
แบบไม่ ไม่แข็งแรง
ครับ
รวมกันง่าย
อืม
เราก็เลย